สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็อ่า ไปได้พระสมเด็จนะครับมาหนึ่งองค์นะครับ ไปได้พระสมเด็จมาหนึ่งองค์ก็มาในกรอบแบบ บ้านๆเลยนะพี่นะ มาในกรอบแบบบ้านๆเลยนะครับ มาในกรอบแบบใส่สแตนเลสมาเลยนะพี่นะ ดูแค่ห่วงก็รู้แล้วนะพี่นะเห็นไหม ห่วงนี้สนิมกินเลยนะพี่นะ อ่า ห่วงนี้สนิมกินเลยนะครับนี่ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ มา มา มาชมกันเลยนะครับ พี่ๆนะ อ่า องค์นี้นะครับ พี่ๆ อ่า เห็นแบบนี้นะครับ เห็นอยู่ในกรอบสแตนเลสแบบบ้านๆแบบนี้นะพี่นะ ก็เป็นอีกพระอีกองค์หนึ่งนะครับ อ่า ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยทะลุกรอบเลยนะพี่ สวยทะลุกรอบเลยนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับ องค์นี้ แต่มีหักซ่อมนะพี่นะ อ่า แต่มีหักซ่อมนะครับ นี่ หักเฉียงขึ้นตรงนี้นะพี่นะ เฉียงมุมบนนะครับ ไม่ได้หักตรง อ่า ที่ตรงคอหลวงพ่อนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หักตรงคอพระนะพี่นะ หักเฉียง อ่า เฉียงตรงไปขึ้นไปตรงเกตนะครับ อ่า ด้านหลังเนี่ยเห็นชัดเจนเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ ดูด้านหลังนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่ โอ้ องค์นี้ต้องบอกว่าบ้านๆจริงๆพี่ บ้านๆจริงๆ มาในกรอบแบบนี้เลยพี่ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะ เนี่ย อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับนี่ ห่วงยังสนิมกินแล้วนะพี่นะ ห่วงนี้สนิมกินหมดแล้วพี่ เห็นไหม อ่า นะครับ เนี่ยดูนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ อ่า มีลงปิดทองนะครับ พี่เห็นไหม มีปิดทองเก่าๆนะครับ มีปิดทองเก่าๆ อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูพี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดู องค์นี้นะพี่นะ องค์นี้นะครับ ผมขอแบ่งปันที่ อ่า เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วกันพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ๆนะ มา เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ พี่ๆ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ๆนะ ต้องบอกว่าบ้านๆเลยพี่ บ้านๆเลยนะ ดูห่วงพี่ ดูห่วง ห่วงในสนิมกินหมดแล้วพี่ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะพี่นะ องค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวแกะแกะให้ดูนะครับ นี่ บ้านๆนะครับ บ้านๆ ฟึบนี่เลยนะครับพี่ๆนะนี่องค์นี้นะครับพี่ๆเห็นไหม อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ อ่าต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ที่ คมชัดลึกมากพี่เป็นพระที่คมชัดลึกมากนะครับดู อ่าดูการแตกลายงานะครับนี่แตกแบบนี้แตกธรรมชาตินะพี่นะแตกแบบนี้แตกธรรมชาติแล้วเนื้อเขาเป็นเนื้อ เอ นะพี่ เนื้อ เอ นะครับเนื้อจริงเป็นเนื้อนี้นะพี่นะเนื้อจริงเนื้อแบบนี้เลยนะครับเนื้อองค์จริงเป็นแบบนี้เลยนะครับดูนะครับพี่เห็นไหม ดูรอยพุนดูรอยยุบรอยแยะรอยย่นต่างๆนะพี่ ดูใบหน้าเห็นไหมครับใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมนะครับเกต ซุ้มใหญ่เห็นไหมครับอ่าตกขอบเห็นไหมนี่ตกขอบตรงเส้นบังคับพิมพ์อย่างนี้พี่เห็นไหม องค์นี้ชัดเจนนะครับองค์นี้มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับเนี่ย ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งมาแล้วตก อ่ามาสิ้นสุดระหว่างกลางแขนฝั่งนี้นะพี่เห็นไหม อ่า นะครับเนื้อจริงเป็นเนื้อนี้นะพี่นะเนื้อจริงเป็นเนื้อนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมเนื้อให้ใกล้ๆนะพี่นะองค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ดูนะครับพี่เห็นไหม เก่าๆเลยนะพี่นะแล้วดูทองนะครับพี่ ทองที่เขาปิดลงไว้นะพี่นะเขาลงปิดทองไว้เห็นไหม เก่าๆเลยนะครับนี่ทองร้อยปีนะครับแบบนี้นะครับ ทองเป็นร้อยๆปีนะพี่นะ แบบนี้ทองเป็นร้อยๆปีนะครับพี่เห็นไหม อ่านะครับ เห็นไหมครับดูเนื้อหามวลสารนะครับพี่ๆเห็นไหมครับ นี่มีเม็ดหินสีเทาด้วยนะเห็นไหม เม็ดหินสีเทานะครับวงแขนเห็นไหมครับซอกรักแร้ฝั่งนี้สูงซอกรักแร้ฝั่งนี้ต่ำลึกเลยพี่เห็นไหม องค์นี้ชัดเจนจริงๆนะครับพี่คมชัดลึกจริงๆนะองค์นี้นะ คมชัดลึกจริงๆนะครับเส้นเขาหักตรงนี้นะพี่เห็นไหม หักตรงนี้นะครับแล้วเขาซ่อมแบบโบราณโบราณด้วยนะพี่นะ เนี่ยเห็นไหม ซ่อมแบบชาวบ้านเลยนะพี่นะ ซ่อมแบบชาวบ้านเลยนะครับซ่อมซ่อมแบบชาวบ้านเลยนะครับไม่ได้แบบ อ่าให้ไปให้ช่างอะไรซ่อมนะครับพี่เห็นไหม ซ่อมต่อแบบชาวบ้านเขาทำเลยนะครับพี่บ้านๆจริงๆตรงนี้นะครับพี่ บ้านๆจริงๆนะครับอ่า เห็นไหมครับถือว่าเป็นพระที่ สวยสมบูรณ์นะพี่นะอ่าสวยสมบูรณ์นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับผ่านการใช้น้อยนะครับพี่ๆนะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวครับผมเอาไล่ดูเนื้อให้ดูนะพี่ๆเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับดูพิมพ์ทรงนะครับพี่นะ นะครับองค์นี้นะครับผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ทองโบราณนะครับทองร้อยปีนะครับปิดทองร้อยปีเลยนะครับแบบนี้นะครับพี่ เห็นไหมครับนี่รอยแยะ รอยยุบรอยแยะรอยย่นนะครับรอยรูเข็มนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆนะอ่าดูด้านหลังนะครับพี่ๆด้านหลัง ด้านหลังก็อย่างนี้เลยพี่เห็นไหม มีรอยปริปริแยะแยะย่นย่นนะครับตามตามขอบเห็นไหมแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าสวยหลังขี้เหร่นะครับสมเด็จเนี่ยเขามีอ่าคำนิยามอยู่คำหนึ่งคือว่าหน้าสวยหลังขี้เหร่นะพี่นะหน้านี้ อ่าแบบนี้เลยครับสวยงามแบบชัดเจนเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ส่วนพลิกดูด้านหลังเห็นไหมครับเขาก็จะมีรอยปริปริแยะแยะย่นย่นเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม อ่ารอยปริปริแยะแยะย่นย่นนะครับนี่ อ่าอันนี้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเห็นไหมอ่าผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ดูด้านข้างนะพี่นะเห็นไหมด้านข้าง สมเด็จวัดระฆังเนี่ยด้านข้างเขาจะตัดเรียบร้อยนะพี่นะเขาจะตัดเรียบร้อยเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าเขาจะตัดเรียบร้อยสวยงามเลยพี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังใกล้ๆนะพี่นะเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับมีรอยรูพรุนมีรอย อ่าปริรอยแยะรอยย่นนะครับพี่ๆเห็นไหมครับ องค์นี้ผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับพี่จ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเห็นไหม โอ้โห สวยจี๊ดจ๊าดจริงๆนะครับองค์นี้นะอ่าใครพลาดน่าเสียดายนะครับพี่พลาดน่าเสียดายนะพี่นะรีบทักมาเลยนะครับเจ้าของใหม่นะครับเจ้าของใหม่ทักมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับฝั่งองค์นี้จะมีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยนะพี่นะเห็นไหมวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมานะครับเป็นขอบสันเห็นไหม ตรงนี้เป็นขอบสันวิ่งมาแล้วก็ วิ่งมาสุดตรงนี้นะพี่นะมาสุดตรงนี้นะครับระหว่างกึ่งกลางแขนนะครับนี่เห็นไหม อ่านี่พิมพ์ทรงเขาจะเป็นแบบนี้นะพี่นะพิมพ์ทรงเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ย เขาเรียกว่าซุ้มตกขอบนะครับเห็นไหมตกขอบฝั่งนี้พอดีเลยพี่ๆเห็นไหม อ่าเนี่ยครับองค์นี้นะผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับพี่จ๋าราคานี้นะราคานี้นะบอกเลยว่าราคาแบ่งปันจริงๆกับพระเก่าๆแบบ สวยคลาสสิกเลยนะครับองค์นี้นะสวยคลาสสิกเลยแล้วมีทองเก่าโบราณด้วยพี่ เนี่ยเขาเรียกว่าทองร้อยปีนะพี่นะปิดทองมาเป็นร้อยๆปีนะครับเนี่ยเห็นไหม ทองทองแห้งๆซีดๆเลยนะพี่นะ เห็นไหมทองแห้งๆซีดๆเลยนะครับอ่าองค์นี้นะครับผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับพี่จ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ๆได้ดูพิมพ์ทรงกันนะครับได้ดูพิมพ์ทรงเห็นไหมครับ อ่าดูพิมพ์ทรงนะครับดูพิมพ์ทรง อ่านี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง เห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับทักมาเลยพี่ทักมาเลยนะครับองค์นี้นะครับผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ